เออจุยก็จะไปพันห้าพันสามพัน
มาจ้า มาทานข้าวด้วยกันเพื่อนๆมา
ช่วยรู้บอก ก็พูดก่อนก็เราช่วยเราไว้
เออช่วยโดวีแล้วแก
ทานข้าวกับคุณยายนะคะวันนี้
ให้ทายถูกแต่ง
ตายแล้วตายแล้วนะตายแล้ว
ทายแต่งไทยอย่างนะทายไอ้ก็แต่งไทยอย่างเดียว
ทานข้าวกับคุณยาย เอายายช้อน อืม มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ
คือบุญเบอร์โอลก็
มี ผัดหน่อไม้แล้วก็ต้มจืด แล้วก็มีแตงไทยตบท้ายเพื่อนๆ
ไทยก็แต่งไทยอย่างเดียว
มาทานข้าวกับคุณยายอร่อยอร่อยเพื่อนๆ
ไหนนอนนะไหน ดูดิ
เดี๋ยวก็ซ้ายก็เดี๋ยวนี้เออ
ลงมือเลย
ทอดีนะนะ
เฮ้ อาจีนะจุยนะจีไม่รวยเองสเปนแฮก กูจะจุยทางนะวะ
บัดทำมาโต๊ะนะ
ไม่จืด
ไหนเจ้าบ่
มันเจ้าผัดผัดหน่อไม้
อร่อยด้วยกันจ้าเพื่อนๆ